วันนี้พาทุกคนมาขับรถเล่นขึ้นเขา ว้าว Not far from Manchester yeah. อยู่ไม่ไกลจากเมืองแมนเชสเตอร์นะคะ ให้ชมบรรยากาศสองข้างทาง
I don't know if it's what it is.
เมื่อกี้นะคะก็เป็นจุดพักรถนะคะ เราก็นั่งจิบกาแฟกันนะคะ แล้วก็ตรงข้ามร้านกาแฟนะคะ ก็จะเป็นฟาร์มนะคะ เปิ้ลก็เลยเออมองไปเห็นแกะพอดีนะคะ เขานั่งกินหญ้ากันนะคะ นั่งอยู่ในร่มนะคะ เพราะว่าวันนี้อากาศร้อนมากๆนะคะ ก็เลยเก็บภาพสวยๆน่ารักน่ารักมาฝากค่ะ เดินทางต่อกันเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะไป Bakewell นะคะ เป็น town เล็กๆนะคะ ก็จะมี shop น่ารักน่ารักนะคะ ไปซื้อของฝากกันค่ะ ไปกันเลยจ้าถึงแล้วค่ะ เพื่อนๆ Welcome to Bakewell Town ค่ะค่ะสำหรับกุญแจที่เพื่อนๆเห็นเยอะๆเนี่ยนะคะ ก็สำหรับคู่รักนะคะ มาคล้องกุญแจนะคะ หรือว่าเพื่อนๆนะคะ ที่เขาสนิทกันรักกันเขาก็เขียนชื่อไว้นะคะ แล้วก็มาคล้องกุญแจแล้วก็ล็อกใส่ข้ามสะพานเนี่ยนะคะ สอง สองข้างเลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆ
คู่รักเขามา
ก็ใส่มาล็อกมาล็อกล็อกล็อก ที่เขามาห้อยกุญแจนะคะ เต็มกุญแจเต็มเลย <laughs> มาให้อาหารเป็ด ก่อนกลับบ้าน เย้ สำหรับ คู่รักนะคะ เขาจะเขียนชื่อ นี่มาล็อก คล้องกุญแจ ข้ามสะพาน นี่คือ Bakewell Town ค่ะสำหรับ Bakewell Town นะคะ ก็เป็น town เล็กๆนะคะ เปิ้ลก็เดินชมรอบๆนะคะ ก็จะมีร้าน gift shop เพื่อซื้อของฝากไปให้กับคนที่เรารักนะคะ ของฝากน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็จะมีร้านเค้ก ร้านเบเกอรี่นะคะ ร้านกาแฟ เปิ้ลก็มานั่งจิบกาแฟนะคะ แล้วก็น้ำผลไม้ปั่นนะคะ เพราะว่าอากาศร้อน ก็ซื้อของฝากกลับบ้านนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย